หากจิตคือผู้รู้ ทำหน้าที่รู้อารมณ์มีลักษณะไม่เที่ยง เกิดดับอยู่ทุกขณะ การอธิบายขยายความเรื่องจิต ก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้มาก เพราะหากอธิบายไปอย่างไร ลักษณะไหนก็ไม่ได้มีความหมายอยู่ดี เพราะจิตนั้นเกิดดับ แต่ที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายขยายความเรื่องจิตไว้ว่าประภัสสร มีความสว่างไสว มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องในตัวเอง อยู่กลางกายชั้นในของทุกคนนั้น มีความหมายต่อการปฏิบัติอย่างมาก เพราะนอกจากจะเป็นจิตที่เที่ยงแท้เป็นอมตะ ไม่เกิดไม่ดับแล้ว ยังเป็นจิตที่รองรับการเกิดของมรรคผลในแต่ละชั้นอีกด้วย หากเรามีศรัทธาเชื่อมั่นว่าจิตประภัสสรดวงนี้มีอยู่จริง การปล่อยวางอารมณ์ในแต่ละขณะ ย่อมทำให้จิตหยั่งลงสู่ฐานเดิมของจิตที่กลางกาย จนเกิดเป็นมรรคผลชั้นต่างๆได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัด แต่หากเราไม่เชื่อว่าจิตประภัสสรมีอยู่จริง จะเชื่อก็เพียงมีแค่จิตเกิดดับอยู่ทุกขณะเท่านั้น การปล่อยวางอารมณ์ของเราในแต่ละขณะ ก็จะไม่หยั่งลงสู่ฐานจิตที่กลางกายชั้นใน คือปล่อยวางแล้วก็ติดขัดอยู่ที่กายภายนอกบ้าง ติดขัดอยู่กับการเห็นอารมณ์เกิดดับบ้าง หรือไม่ก็ค้างคาอยู่ที่ความว่างของอากาศ ซึ่งคล้ายเป็นเสียงของความสงบ ที่ดังแผ่อยู่รอบๆศีรษะ เมื่อติดค้างอยู่ที่ความว่างของอากาศเป็นเวลานาน การถือเอาเป็นนิพพานก็เริ่มเกิดขึ้น เลยทำให้จิตพลาดโอกาสเข้าถึงมรรคผลชั้นต่างๆไปอย่างน่าเสียดาย